เห็ดเผาะแรกของปี หนึ่งกิโลเจ็ดร้อยบาทจ้า
เพิ่นว่าอ่อนคือหน่วยนี้เหรอวะ
เห็ดเผาะหนังข้างในมันจะเป็นแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง่
นี่ ฉำๆ
กรึบกรึบเด้อจ้าผักที่เราจะใส่มื้อนี้ผู้ใดคันได้กินแกงเห็ดเผาะก็มาเฮือนพ่อน้อยจ้า เห็ดเผาะเงินบักหลาก่อนค่ำ
น้ำแรมตามแต่พี่น้องน้ำเห็ดเด่น
ขึ้นอยู่กับพ่อเออ
โอ้ โอ้ล้นดีพี่น้องเอ้ยนี่
เครียดแล้วเครียดแล้วโอ้ยเจ็ดร้อยบาทล้นถ้วย
ล้นแท้อืมมีอ่อนหน่อยนึงแล้วก็มีแก่หน่อยนึงผสมเดี๋ยวพอดีลงโถ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พาแม่ปางมาเก็บเห็ดจ้า
ตอยแมงแคงของ
นี่ค่ะ <laughs> เก็บเห็ดเข้าต้อยแมงแคงบ่ได้ฮ้อนบ่ได้เมียจักเม็ดพี่น้องเอ้ยพามาหามเห็ดเผาะเมื่อจ้ากับแมงแคงจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาเมื่อไปกินแกงเห็ดเผาะแซ่บ
จับไก่ นักหมูก็
สร้างว่าได้กินแกงเห็ดเพาะเลยพี่น้อง
ๆหอนเฮือนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ
เห็ดเผาะแรกของปี
แน่น
อืม
หน่อยแน่นไหมโอ้โห
เผาะหนังเด้อพี่น้อง หนึ่งกิโลเจ็ดร้อยบาทจ้า
เพิ่นว่าอ่อนคือหน่วยนี้เหรอวะท่านผู้ขายดิ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังวะ
เออ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยสะอ่อนเด้
นี่
ล้างบัดนี้ผู้ล้างก็
จ้ะ
วิธีการล้างเห็ดเผาะพอหน่อยอ้วนแม่ปางเฮ็ดจั่งใดจ้าล้าง
ย้ำไปต้มได้สิห
แต่
ไปเรื่อยๆทีละหน่วยบ่
เออหน่วยนั้นมีได้หรอยายทิมทิมนั่นนะเออหน่วยเริ่มมันเอามีต้องเอาเด้อเอาแต่หน่วยมันดี
มันไม่ได้เป็นสีขาวได้อพี่น้อง เห็ดพอหนังนะ
เอาปานนั้นมันยังละขาวดอกมันขาวอยู่ทางในเด้อเพิ่นนี่
บ่เบาพื้นหน่วยมัน
อืม
นี่เด้
เห็ดเผาะหนังแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง
อ่อนบ่แก่ก็สิได้กินล่ะพี่น้องแนวหมัก
หอม
เดี๋ยวเราเอามีดมาปาดพิสูจน์หน่อยมัน
แล้วก็อันอันนี้จ้าอีหลอก
ก็มาแกงใส่
อีหลอกอีหลอย
เลือดล้างมืองานจังหน่อยกันนะยาย
นะคะอีหลอก
ปาดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
อันนี้เห็ดเพิ่นแถมมากับอีหลอกจ้ะ
นะ ของแท้อันนี้ <laughs>
เอาพอหน่อยสิพิสูจน์
ห่วยอันนี้เท่าแน่นอนเนี่ยนี่หน่วยนี้เอาเอาหน่วยหน่วยอ่อนกันนะยาย
เอาลองเบิ่ง
เอาเอา
<laughs>
เอาตัวหน่วยใหญ่เออเออนี่อ่อนอยู่
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแล้วสิปาดแต่น้อยอ่อนให้พี่น้องเบิ่งนะ
แก่ก็จะได้รู้ว่าแก่
นี่แกหน่วยเดียวนี่ละ
อืม
มาโอ้ไปสิเลยแล้วบานนี่
น้ำมันนี่ก็อ่อนเด้อนี่
แหมรุดมือวางยาย
เอาเอา
นี่บ่
อ่อนไปหมดซุหน่วยก็เป็นไปบ่ได้ล่ะ
อืม
ปาดเออพ่อค้าปาดโอ้
ขาคือเพิ่นนี่แล้วเนาะ โอ้ขึ้นแน่นเถอะลูก
ย อ้อเป็นไดน้อ
เฮิมเฮิมกำลังเฮิม
<laughs> ควันหินหิน อันนี้ซ้ำ
ยังน้อยกันนะยายยังน้อยกันนะ
อันนี้ซ้ำเฒ่าแม่
อ่ะเอาหน่อยนี่
มากันน่ะซ้ำซ้ายนั่นน่ะ <laughs> ตออ้อนั่นน่ะแน่ <laughs>
โอ้ย
เฮิมเฒ่าแม่
เอาหน่วยหน่วยเพิ่นอ่างคืออ่อนดี
เนาะจะเฮ็ดจั่งใดน้อยเพิ่นอ่างเพิ่นก็หาหน่วยงานมาอ่าง
อื ม
เอ้า นั่นล่ะ
อีน้อยกันนะ
เอาพี่น้อยพี่เอาอันนี้
ชึบ
นี่นะเอา
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
จริง
รุ่น
ทำนี่แหละมันแสบ
จริงๆมันอ่อนจ้ะแต่ว่าถ้าพ่อจับถูกแต่หน่วยบ่อ่อน
รุ่น บ่ รุ่นสี่สิบกว่า
รุ่นเท่าแม่ละ
ห้าสิบเออนี่อุ้ย
นี่ รุ่นซ้ายมาแล้วรุ่นซ้าย
เราได้ขวัญได้ขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมัน
นี่ค่ะ เห็ดเผาะหนังข้างในมันจะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ ช่ำๆขันได้แบบนี้เนี่ยโอ้โหคุ้ม
กรึบๆนุ่มๆข้างในอร่อยมาก แต่ว่ามื้อนี้เรากินข้าวแลงแล้วแล้วมันค่ำแล้วเฒ่าแม่สิล้างแล้วก็จั่งสิไปต้มไว้แล้วจั่งสิแกงจ้ะ เราต้องต้มไว้มันจั่งบ่เสีย
มันอี อีอีอีลอกเนาะนะ
เอ่อ สำหรับพี่น้องสิเก็บเห็ดเผาะไว้เนาะจ้ะ สมมุติว่าลูกอยู่กรุงถอกกรุงเทพอิหยังซี้ ได้มาหลายหลายอยากเก็บไว้ พี่น้องเอามาต้มให้มันสุกจ้ะ แล้วจากนั้นก็ตักทั้งเนื้อทั้งน้ำใส่ถุงพลาสติกเข้าช่องฟรีซแค่นี้เลยจ้ะ แต่ว่าอันนี้แม่ปางสิแกงมื้ออื่น มื้อนี้ก็เลยสิต้มไว้ซะก่อน
แต่มันเถาไปหนา
มันสิเฒ่าไปหน้า เฒ่าคือคนนี่ล่ะ <laughs> เอาต้มเด้อยาย พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้า จ้า
เอาครับได้ได้แล้วครับ
มีความสิเว้าเลยบัด
<laughs>
มื้อนี้สิได้แกงแล้วเด้อจ้าเห็ดเผาะ เห็ดเผาะน้องชายหล้า โอนเงินมาให้ซื้อเห็ดเผาะแกงให้พ่อกับแม่กิน คันบ่ทันรวยก็ให้รวยกว่าเก่าซะเด้อเฒ่า
ครับ ข้าไปเจ็ดร้อยโหลดเมฆเอ้ย
เจ็ดเพิ่นอิหยังเกาะเพิ่นถามว่าโลละจักบาทใช่ว่าโลละแปดร้อยหมอก็โอนมาแปดร้อยเด้
อืม
แบบว่าที่แรกอั่นอิหยังเกาะชายส่งข้อความอะไปหาเพิ่นนะพ่อแบบว่าเขาเขียนเขียนคำขอคำคมอิหยังไว้ว่าลูกอั่นเป็นหยังพ่อแม่จั่งดีใจลูกโอนเงินให้ห้าบาทสิบบาทจั่งซี้นะ คิดได้
แต่ว่าตอนเราเฮ็ดงาน
อืม
เราก็ให้แม่ทุกทุกๆเดือนครับผม
เอ อ
ให้น้อยให้ให้หลายก็ก็ให้ครับ
เออ อันนี้ก็แล้วแต่เลาล่ะว่าแต่เลาเอาตัวรอดได้ก็
เออ <laughs> แล้วแต่สไตล์
เออ อยากให้พ่อแม่กินหยังก็ว่ากันไป
ทำกินแกงเฮ็ดแต่เมฆเอ้
ครับผม
เออ
ย
เอื้อยน่ะซื้อให้กินได้อยู่แต่ว่าถ้าเบิ่งเด้อยามถ้าพ่อเลาซดแกงเห็ด อั่น ลูกชายเลาซื้อให้เลาสิอร่อยเป็นพิเศษ
แซ่บอยู่แล้วล่ะ
เออ
นี่ครับ
เอื้อยน่ะมันขาประจำแล้ว
ขั้นแกงแซ่บดอกวะ
หัว
โอ้พ่อก็จะเสียขาเท่นะครับ
หาดแล้วบ่เนี่ยอ้วกแม่นอีดีตัวละ
ตกลงยากแต่เนาะเมฆเอ้ยเสียขาดละเมฆ
ไอ้หลายตัวอยู่มันมีต้องยากน้ำเสื้อผ้าก็ได้ดอกนี่ พอกับนุ่งได้ทุกอย่างละตั้งหาดตั้งมีหาด
เออแรงเหลือก็ใช้ได้รีไว้ก็ใช้ได้
ครับไปสวนไปน้ำก็ต้องเสิร์ฟแนวนี้แหละเนาะพี่น้อง
อันนี้เป็นเห็ดเผาะที่เฒ่าแม่ต้มไว้เมื่อคืนนี่จ้าพี่น้อง แต่ว่าอันยุ่ยๆนี่มันเป็นเห็ดขอนขาวเพิ่นแถมมาก็เลยต้มใส่กัน ที่นี่ที่จริงน้ำมันบ่ได้หลายปานนี้เด้อจ้าตอนเราต้มเราใส่น้ำพอท่วม แต่ทีนี้ใส่มาเติมน้ำเพราะว่าสิแกงแล้วมันสิมีอีหลอกมีหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็มาทำการปรุงจ้ะ พริกตำลงไป เผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ว่ากันไป ปรุงรสจ้าพี่น้อง เกลือค่ะ ปรุงจางไว้ก่อน เห็ดเผาะแรกเราต้องเฮ็ดดีๆ
แกงหอยอย่าให้เผ็ด
แกงเห็ดอย่าให้เค็มจ้าผงชูรสใส่ได้ตามปกติ ปลาแดกพ่อน้อยคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง เอาฝากมาสั่งไปกินเด้อ นัวๆแซ่บๆ ไปใส่แกงเห็ดเผาะแซ่บๆคือไส้นี่นะ อีกจักหน่อยก่อนนะ
นี่เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นปฏิเสธเนาะสองกระปุก
อันนี้ใส่บักม่วงมาแต่เรือนยายจ้ะ บักม่วงแก้ว ม่วงต้น ม่วงใหญ่เราเนี่ยค่ะ ทรายสิเอามาดอง เดี๋ยวนี้แช่ล้างน้ำไว้ บัดทีนี้ทรายก็สิมาคัด เพราะว่าตอนต่อยห่าลางหน่วยมันก็ตกดินตกหยัง หน่วยใดแตกคือเราบ่เอามาดองเด้อจ้ะ แล้วก็หน่วยที่ดองต้องเป็นหน่วยที่แก่แล้ว จั่งสิบ่เน่า เด้อจ้าผักที่เราจะใส่มื้อนี้ อันนี้อีหลอกเด้อจ้าพี่น้อง อันบ้านทรายน่ะเอิ้นอีหลอก แต่ว่าภาคอื่นทรายก็บ่แน่ใจเด้อจ้า นี่ค่ะ มันสิอยู่นำป่าต้นหลายหลาย ยามเราสิมานี่เราซอย อั่น เปลือกข้างนอกมันออก มันสิมีความคันจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปแบบแกงให้มันอันนี้ไปพร้อมพร้อมกับเห็ด
บ้านอื่นเพิ่นอาจละว่านางลอก
บ่เว้าอีคือทรายบ่
เออ
เว้าม่วน
บ้านเฮาอีลอก
อีหลอกอีปุกทรายมักคักจ้ะ แกงใส่อันนั้นอันนี้ก็แซ่บ
เยอะอีปุ๊บบ่มันมีได้พอเห็นอยู่มองนึงแต่แต่ก็มันคันเอ็ดมีเป็นมันคันเด้
เออแต่อีหลอกนี่ก็คันเด้อสิบอกให้ เวลาลอกออกนะ เดือดคักแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อีหลอกนี่ก็สิสุกแล้วล่ะจ้า นี่นะคั่วรั่วอยู่พี่น้อง อีหลอกนี่มีแต่อ่อนๆเลยเด้อจ้า เพิ่นไปเก็บมาใหม่ๆจากเทิงภูเทิงเขาค่ะ
เก็บมาอยู่ไสครับ
แต่ว่าทรายน่ะไปเก็บอยู่บ้านกุดหว้า แกงอั่นเห็ดเผาะจ้า ใส่อีหลอกใส่ผักติ้วมันส้มปล่อยๆจักหน่อยหนึ่งคักพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเผาะแรกของปีมาเด้อจ้า
โอ้ยดูดให้มันได้ยินจังหน่อยหน่อยเด้อลูก
เอ้า
เอาเอาเอา
<laughs>
ดูด
มาเด้อ ผู้ใดทันได้กินแกงเห็ดเผาะก็มาเรือนพ่อน้อยจ้า เห็ดเผาะแรกของปีอ่อนๆ เห็ดเผาะเงินบักหลาก้อนคำ พู้นน่ะ มาเด้อเมฆเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่นะแกงเห็ดเผาะมื้อนี้
โอ้ย
น้ำแรมตามแต่พี่น้องน้ำเห็ดเด่นเสิร์ฟกับอีลอก
หล่นบ่ล่ะพ่อ
ล้นล้นลุล้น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 มีล้นวะตักมันเริ่มล้นล้นล้น
โอ้ยเกิดขึ้นอยู่กับพ่อเหรอ
โอ้ โอ้ล้นอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่
เฟียดแล้วเฟียดแล้ว โอ้ยเจ็ดร้อยบาทล้นถ้วย
ล้นแท้
พอดีครับผม
เป้งเป้งเป้ง
กินแบบน้ำตกครับพี่น้องครับ
เป้งเป้งเป้งเดี๋ยวเป้งขึ้นใส่หม้อ
เก็บมาหน่อย เออตักน้ำคืนไว้ลูกพอดีอยู่ปะ
แซ่บซ้าย
มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับมากินแกงเห็ดเผาะนี่กับข้าวเทงแซ่บๆฮ้อนๆเสืออีหลอกพุ่นน่ะหายทวนๆอยู่นี่
กินแกง
โอ้ มาเด้อแม่เอ้ยปุ๋ยเอ้ยมากินข้าวน้ำพ่อเด้อบัดนี้
<laughs> นั่นเห็นบ่
ซื้อเห็ดเผาะเกือบเบิดเบิดเจ็ดร้อยห้าสิบลูกเอ้ยเห็ดเผาะเจ็ดร้อยแล้วก็อีหลอกห้าสิบเหลือห้าสิบบาทไว้กินไอ
เออ อืม ห้าสิบบาทค่าน้ำมันเอี่ย
บอกไว้กินไอติม
<laughs>
โอ้แม่ปางเลาคือสิแซ่บเนาะครับมื้อนี้
อืม เอาอันกินแกงเห็ดเผาะนี่ก็เป็นการลุ้นคือกันเด้พ่อ
ลุ้นลุ้นลุ้นว่าอัน
ลุ้นแล้ว
ลุ้นว่าสิถึงหน่วยอ่อนหน่วย
ใดอ่อน
จัก
กลางหน่วยแก่
จักอันเลอละเท่าละหนุ่ม แต่ว่าเป้าหมายแรกก็จะบายหน่วยใหญ่ก่อนไข่ใหญ่ก่อน จักละอ่อนละเท่าละคันฟังเสียงย่ำมาลดพี่น้อง
เอาเด้อ
ถือหน่วยเท่าบ่ลูกฟังเสียงเป็นปวดปวดแล้วนะ
บ่ มันก็บ่แม่นเฒ่าเลยแหมพ่อมันๆน่ะว่าจั่งใดดี
บ่ โอ้พอมันมัน
อ่อนบ่แก่ก็กินได้ซายนะมันจะเป็นเห็ดเผาะ ว้า
อืม
เฒ่า
ประมาณห้าสิบกว่า
ตำอีแม่
แต่ก็แซ่บยมมันดี
มึงเด้อ วางหน่วยนี้เอาใส่เอาหน่วยนี้เด้อพอ
อืม
<laughs> พอคิดว่ามันเป็นเด้อ แต่ว่าคือหน่วยน้อยๆเรารู้อยู่แล้วว่ามันอ่อนแต่หน่วยจั่งซี้เราสิมาลุ้นเบิ่งค่ะ อืม แบบ
สามสิบ
สี่สิบจ้ะ
รุ่นไส้ตัวคัน
อืมว่าสี่สิบ
นะรุ่นอีกพี่น้อง ไข่น้อยๆลองมันก็ได้บาทนี่
อืมไข่หมี่ไข่ว่าคัก
สองไข่ มีน่าจะพลาดนะบาท ลุ้นว่ามันอ่อนหรือมันแก่ซะได้พี่น้อง
เพิ่นเก็บมาตั้งแต่ประเทศลาวบ่ครับ
มีหูคือเดียวดิลูก
อันนี้เพิ่นมาเก็บอยู่ภูอะ
ถามเพิ่นอยู่แม่นบ่ครับ
เพิ่นเป็น เอฟ ซี เราค่ะ
อืม
อืมมีอ่อนหน่อยนึงแล้วก็มีแก่หน่อยนึงผสมเดี๋ยวพอดีลงโต
อืมใช่เอาหน่อยหน่อยๆดีกว่า
เดี๋ยวรอ
เพื่อความชัวร์
เดี๋ยวรอไอ้ตองแหล่งเลาได้หลายๆก่อนครับ
อืมอ่อน
เอ้ยตาอ่อนเด้อครับ
อ่อนแท้บ่
แม่นเพราะฉะนั้นเราควรกินหน่วยน้อยๆหน่วยเฒ่าๆไปจงไว้ให้เฒ่าแม่
คันแม่นห้าสิบนี่มันสิเป็นโป๊ะเนาะ
หน่อยนี้น่าจะอ่อนแล้ว
อืม โอ๊ยแม่เอ้ยเอ้ยแซ่บ
อืม บริการหน่อยนี่อ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเด้อนั่นฮ้อนคักเด้อ
อีหลอกนี่คือจั่งสายบัวเนาะครับ
คือต้นบอน
อ๋อบอน
จะเป่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนอ่ะ
ต้นบอน
อืม เริ่มถึงหน่วยอ่อนเด้อบัดนี้เริ่มมันละ ยังมะลิย่างหิวข้าวแล้วไปแล้ว
มาเด้อมาดีเอ้ย ยายปางกินที่หลัง เอาหลานอยู่พี่น้องเอ้ย
หาเงินมาหมดปีหมดชาติเพื่อรอซื้อเห็ดเผาะนี่ล่ะจ้ะ
ปานนั้นเลยบ่ครับ
ปานนั้นเลยจ้ะ
อืม
โอ้ เบิ่งแหน่อายถ้วนๆ
แซ่บขนาดนี้หรอก
เนาะค่ะ กินแต่อีหลอกเด้อ
เฮ็ดก็แซ่บอยู่ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ มื้อนี้แกงเห็ดเผาะเสือกับอีลอกครับเสือผักติวจังหน่อยบ้าเฮาเดี๋ยวครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อทุกคนทุกท่าน